นี่ไงฟุตบอล
ไปนู่น
มาอยู่ตรงนี้หรือเปล่าวะ
หืม
เราเป็นโกโกวากันไหมเราเคยเล่นฟุตบอล
ฮะ เล่นอะไร
เล่นโกโกวาโกชีวิตาชิชินะเข้าไปอยู่ไกลๆนู้น โกโกวาโกชีวิตาชิชินะ พ่อจะทำตามทำไม
เอาเอาให้พ่อจับหนูเหรอ
ไม่ได้โกโกวาโกชีวิตาชิชินะ โกโกวาโกชีวิตาชิชินะ
จ้ะ ตายแล้ว
ต่อไปตาพ่อ
โอเค โกโกวากาโกกีกากู
ใช่ล่ะ
โกโกวากากูกีกากู โกโกวากากีกูกากูกี โกโกวากีกูกีกากู
อย่า
โกโกวากีฮ่า ฮ่า
ต่อไปตาหนู พ่อไปอยู่ใกล้ๆตรงนู้น ตรงนู้นน่ะ โกโกวาโกชีไม่ได้ชีชีนะ
จ้ะ
โกโกวาโกชีไม่ได้ชี
จ้า
พ่อจ๋ามาเล่น มาเล่นอุ้มเรา
ฝนตกมากเลยลูก
ฝนตก
พ่อจ๋ามายืนหนู
พ่นยายัง หายใจไม่ออกขึ้นท่าเนื้อ มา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  ถ้าคาดเสร็จเลยน้ำตาแตกทุกทีเลยเหรอลูก มันปวดหัวหรือเปล่า
แม่เอาทิชชู่มาให้หนูหน่อย เช็ดน้ำตา
เป็นน้ำตาเหรอ
น้ำตาไหลเยอะ
เหรอ
ใช่
อืม ร้องไห้เหรอ
ไม่ใช่ พ่อจ๋ายืนแล้วก็จับกันแล้วก็หมุน ก็ยืน stand up ยืน stand up จับก็
พวกเราเรามาชุมนุมประชุมใจรักมันจะเวียนหัว สมัครสักเต้นรำดีกว่าเต้นรำดีกว่า นะ
พ่อจ๋า เรามาเป็นกระโดดกันกันไหม
กระโดดยังไง
กระโดดตรงนี้ กระโดด กระโดด มาเตะฟุตบอลก่อน
โอ้เตะฟุตบอลเป็นเนาะ
เออ มันการฟุตบอลเหรอ
เออ
พ่ออยากเรามาขูดเล่นพ่อดูนะ นี่คือฟุตบอลจ้ะ
อุ้ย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  มันเครื่องออกกำลังกายนะนี่ มันคือเครื่อง มันคือเครื่องออกกำลังกายนะนี่นี่
ไม่ใช่ มันคือฟุตบอล
โอ้
พ่อของเด็กหรือของผู้ใหญ่ ของเด็กหรือของผู้ใหญ่
นี่เหรอ ไหนพ่ออ่านดู ไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุสามปี เพราะอายุ เพราะอาจเป็นอันตราย ไม่ควรนำเข้าปาก หรือปาใส่กัน ใครจะนำเข้าปากวะอันตั้งใหญ่ เว้ย สกปรก หนูคิดถึงเพื่อนๆไหม
คิดถึง
หนูหยุดโรงเรียนกี่วันแล้วเนี่ย
กี่สามไหม
กี่วันแล้วหนึ่งสองวันนี้
โอ้พ่อจ้าจับหนูหน่อย
ใช่ไหม สองวันนี้
จับดูหน่อย
วันนี้วันอะไร
พ่อจ้า
อะไร
จับดูหน่อย
วันวันนี้วันอะไรลูก
พ่อวันศุกร์
โอ้ยมึงเนี่ย
วันจันทร์
ไปพ่นยาเลยไปหายใจหืนหาดหืนหาดอยู่นี่
ไม่เอา เอ๊ะ
ไงพ่อฟังเสียงดิ เอา หันหลังก่อน ฟังเสียงก่อนเดี๋ยวสงบสติอารมณ์ก่อนใจเย็น หายใจ หายใจตามปกติ อืมไปพ่นยาก่อนลูก เฮือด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 อยู่นะ
อ๋อมันอืดแล้ว
ฮะ
มันอัน
มันไอเหรอมัน
มันอัน
มันไอ
น้ำ จะต่อทำนะพักขาเลย
ไปพ่นยาก่อนนะ
จับหน่อย
กี่โมงกี่โมงแล้วพ่นแต่ตอนเช้ากับตอนเย็น
มันจะแตก
มันไม่แตกหรอก เฮ้ยน้องน้องขี่เครื่องบินเหรอ
ใช่
โอ้น้องขี่เครื่องบินอุ้ยตาย
นะ น่าจะขี่เลย
ลาบูลาบูบู
ลาตูตู้
ลาบูบู
ลาตูตู้ ลาตู
วันทยา ฮัต วันทยา ฮัต วันทยาหัดยังไง อืม ทั้งหมดแถวตรง วันทยาหัด อืมอืม ทางนี้ แม่
หืม
ถ้าถนัดข้างซ้ายวันทยาหัดก็ข้างซ้ายเหรอมันก็ไม่เป็นระเบียบเลย ว้าย ว้าย ไม่บอกไม่กล่าวเลยไอ้มัน มันตกหกตรงไหนมึง เมื่อกี้เห็นอยู่เห็นมันหกอยู่ เอา
หายไปแล้ว
หายไปไหน
อุ้ย
เอา มันย้อยมันไปไหนเนี่ย
มันย้อนลงไป
มันโดนขาโดนอะไรไหม อ๋อมันไปใส่วะ คือไม่เห็นปะ เฮ้ย อย่าไปทำ กระโจม
เนี่ยไปต้มหน่อไม้ส้มไว้ก็
พริกกระต้มรสแม่
บ่ขัวบ่
ครัวบ่ ครัวกับครัว มันยังหอม
นอนลงพ่อ
ครัว
พ่อนอนลงหนูจะแต่งหน้าให้
หอมเออ จ้าจ้าจ้า
พ่อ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 นอนลงตรงนี้พ่อ
ฮะ
พ่อนอนลงตรงนี้
นอนลงตรงไหน
ตรงนี้
นี่เหรอ
นอนนอนนอน นอนหนูแต่งหน้าให้นะต่อไปทาครีม
แม่เอาหมอนมาก่อนดิ เจอหมอนมาก่อนช่างแต่งหน้าแต่งหน้าศพหรือแต่งหน้าอะไร แต่งหน้าเขาให้นอนเหรอ
เออเออ
โอเค
เออหน้ามาก
เออ โอเค อืม
ทาครีมชึบ
อืม อืมทาครีมทั่วหน้าเหรอลูกอืม อืม
แล้วก็
แล้วก็อะไรลูก
น้ำมูกไหล
เฮ้ยน้ำไหน น้ำมูกอ๋อ พ่อก็หาอยู่น้ำมูกไหลนะ พ่อก็หาอยู่เอานี่เหรอเช็ดหน้าพ่อเมื่อกี้นี่ พ่อก็หาอยู่ว่าทำไมไม่หล่นตรงพื้นวะ เอา
ทาครีมอีก
อืม พอหอมแก้มช่างแต่งหน้าเลยอืมช่างแต่งหน้าหอมแก้มได้ด้วยอืมใช้ครีมอะไรคะ
ใช้ครีมตาตี้
อะไรนะ
ตาตี้
ตาตรีเออใช้ครีมตาตรี
ต่อไปจะทาลิปสติก
ค่ะ
ต่อไป เออ
เขียนคิ้ว
แล้วก็ หลับตา
กรีดไฮไลเนอร์เหรอ อืม
แล้วก็ทาขนตา
อืมตาขนตา
แล้วก็มาตัดหนวด
ตัดหนวดด้วยเหรอ
ใช่ แล้วก็ติดตั้ง
ติดต่างหูตุ๊บ
ตึ๊บ
ตุ๊บเสร็จยัง
แล้วก็ทาตา ชึบ มือตาชึบ
ลืมตา
แล้วก็ชึบ
เขาเรียกว่าลืมตาลูก
เสร็จยัง
ยัง
เดี๋ยวมันก็แทงตาพ่อจริงๆเลย เหี่ยออกร้อนเหรอ
เออ เดี๋ยวมันก็หันมาพัดลม
อืมเดี๋ยวมันเออ อืมโอเค
หา
เอ้าปิดพัดลมทำไม
มันสามมันไม่เนี้ย
ฮะ
มันเนี้ย
อะไร
มันอันนี้
มันไม่หันมาหนูเหรอ อ๋อเดี๋ยวมันก็หันมา
โอ้ยมันมันมัน พ่อจ๋ามันทางซ้ายทางขวา
หรือใจมันตรงๆเหรอ
พ่อต่อไปตามหนู ทำตาม
เออเออเออเดี๋ยวพ่อทำให้
ว้า เร็ว
เด่นกับเน่เน่พี่น้องสวัสดีครับ